ตอนนี้ทุกคนคิดว่าโนอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้โนอยู่เมืองไทย ที่นี่คือตลาดปลาบางแสน และเขาก็เปิดเฟสใหม่แล้วค่ะ มันใหญ่มากเหมือนหลุดไปอยู่ญี่ปุ่นเลย และนี่ก็คือชาเมน เป็นชานมที่หน้าตาคล้ายราเมง นอกจากหอมหวานชื่นใจแล้วเนี่ย ได้ซูดเส้นแบบนี้คือฟินมาก ตามด้วยนางโงะรสซากุระ อุ๊ย น่ารักเกินปุยมุย เพิ่งเคยกินเลยนะเนี่ย ต่อไปก็ตบท้ายด้วยโมจิหยดน้ำ ข้างในมีซากุระด้วย พักเบรกถ่ายรูปกับ FC แป๊บหนึ่ง ตามต่อกันที่หมึกยักษ์ทอด โอ้โห กรอบและตัวใหญ่มากเท่าหน้าโนเลย ยังไม่จบนะ และนี่ก็คือ ไข่ตุ๋นในหม้อกันดั้ม <laughs> อิทาดาคิมัส ทานแล้วนะคะ เอะ ดื่มอะไรดีนะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ นี่คือประตู ตามมาตามมา เร็วๆ สิคะ ในตลาดเนี่ยมีคาเฟ่ลับด้วยนะคะ และที่นี่ก็คือนาริตะสเตชันคาเฟ่ เครื่องดื่มอร่อย พนักงานน่ารักมาก ต่อด้วยร้านทาโมยากิครัวซอง ที่นี่มีไอศครีมรูปปลาญี่ปุ่นด้วยนะ ไอศครีมนุ่มละมุนไม่หวานมาก ต่อด้วยไอศครีมไข่แข็ง อุ้ยไข่เยิ้มๆ กับท็อปปิ้งเน้นๆ ที่นี่เนี่ยมีดนตรีสดและเครื่องดื่มเย็นๆ ด้วยนะ ถ้าอยากมาเที่ยว feel ญี่ปุ่นอ่ะ อโนแนะนำที่นี่เลย ตลาดปลาบางแสน อย่าลืมใส่ชุดญี่ปุ่นมาถ่ายรูปกันด้วยนะคะ